รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับกับรายการ
สวัสดีครับ
Car on TV ทางอมรินทร์
Car on TV
HD ช่อง 34 แห่งนี้ครับช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะครับหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับวงการยนต์เรื่องของอาหารการกิน
ครับผม ครับผม แน่นอน ถูกต้องครับผม
นะครับวันนี้เราอยู่ที่ท่าน้ำราชวงศ์นะครับเมื่อกี้พี่หมูข้ามลุงหมูข้ามมาจากท่าน้ำท่าดินแดน
ครับผม
ข้ามมาจากคลองสานนั่งเรือข้ามฟากมาจะไปหาร้านกับข้าวอร่อยๆเขาบอกข้าวแกงแถวนี้อร่อย
ข้าวแกง
ข้าวแกงเขาบอกชื่อเจ๊ดาว
เอาแล้ววันนี้มีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมบ้างลุงหมู
รายการของเรานะครับช่วงลองของใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะไปเปิดกันที่งานมอเตอร์โชว์งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์
ครับผม ว้าว
ซึ่งเลื่อนมาหลายครั้งแล้ว
โอ้โห
เนื่องจากติดโควิด -19 เราก็จะไปถ่ายงานมอเตอร์โชว์มีหลายบูธที่เราจะไปชมกัน
โอ้โหสุดยอดไปเลย
นะครับ ช่วงหัวรู้คู่รถ
ครับผม
ก็จะไปชมในบูธของอีซูซุที่นวัตกรรมที่เกิดขึ้นในบูธว่ามีอะไรบ้างมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ
โอ้โหข้าวแกงหิวแล้วเนี่ย
หิวยังอ่ะ หิวก็ไปดิไปเลยไป
ไปสิ เอาไป
ช่วงของเด็ดกทมสนับสนุนความอร่อยโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียเล็ก
ครับสวัสดี
นี่สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮียเล็กครับผม
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ผัดไทยครับ
นี่ผมมาถ่ายข้าวแกงนะผมไม่ได้มาถ่ายผัดไทยนะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
<laughs> อันนี้พิเศษ
อ๋อพิเศษมีเสริม
เสริมครับเสริมขึ้นมาครับครับผม
เมนูพิเศษเมนูพิเศษประจำวันเอาเดี๋ยวถามเฮียเล็กก็ดีกว่าว่าเป็นไปเป็นมายังไงถึงจะขายข้าวแกง
ครับผม ครับผม
อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วนะครับเนี่ย
ก็ประมาณเกือบ30 ปีแล้วครับ
30 ปีโอ้โหท่าน้ำราชวงศ์นี่โบราณโบราณเลยนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
30 ปีอยู่ในตึกตรงนี้เลยหรือว่าตรงนี้ยังเป็นเพิงอยู่
เมื่อก่อนขายข้างถนนอยู่ครับ
ร้านเจ๊ดาวข้าวแกงมันมีกี่เมนู
มีเยอะไหม
ก็ประมาณร่วม30กว่าอย่างครับ
โห
30 กว่าอย่างก็ถือว่าเยอะนะเยอะมากนะ
ครับผม
แล้ว
หลักๆเลยหลักๆเลย
หลักๆเลยที่เอาว่าเป็น signature ของร้านเลย
หลักๆก็ ผัดเผ็ดปลาดุกครับ
ทีเด็ดเลยเหรอ
ทีเด็ดเลยครับปลาดุก
ทีเด็ดเลย
ผมชอบมากเลยนะ
แกง ลูกชิ้นปลากาย
ลูกชิ้นปลากาย
ครับ ครับผม แล้วก็หมูเค็ม
ข้าวแกงจานละเท่าไหร่
จานละหนึ่งอย่างก็35 บาทสองอย่างก็มี40มี50แล้วแต่ครับ
ถามหน่อย30 ปีเนี่ยคงความอร่อยไว้ยังไงเฮีย
ก็อาศัยว่าเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับ
ครับผม
แล้วก็เอาของที่ดีๆมา
วัตถุดิบที่ดี
วัตถุดิบที่ดี
ครับผม
เลือกสรรเอง
ครับ
ทุกอย่างครับผมร้านชื่อร้านข้าวแกงเจ๊ดาวท่าน้ำราชวงศ์ครับเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับก็ประมาณ 10 โมงถึงทุ่มหนึ่งครับ
ครับผมเดี๋ยวขอเฮียไปชิมก่อน
ได้ครับได้ครับ
ขอที่เป็น signature บางๆ
signature อย่างที่เห็นอย่างที่บอกนะครับมี
ครับผมผัดปลาดุก
ผัดปลาดุกนะครับก็
หมูเค็ม
มีหมูเค็ม นะครับหมูเค็มอย่างที่เห็นนะครับแล้วมี
หมูเค็ม
ลูกชิ้นปลากาย น้ำพริกปลาทู
รวมทั้งวันนี้เมนูพิเศษคือผัดไทย
ผัดไทยหากินยากมากๆในกรุงเทพมหานครน้อยนักนะครับที่จะมีร้านข้าวแกงที่แบบหลากหลาย มีถึง30เมนูนี่กินอะไรเข้าไปเนี่ย
แอบกินไปหน่อย
อะไรอ่ะ
หมูเค็ม
โอ้โห ไม่ได้เลยนะเนี่ย
หมูอย่างอร่อยเลยอ่ะ
ทีเด็ดเลยใช่ไหม
ทีเด็ดแหละ หมู
ผัดปลาดุกนี่ไม่ธรรมดา ไม่ได้นะผัดปลาดุกอ่ะ
เอาของลุงหมูก่อน เดี๋ยวผมขอกินผัดไทยอีกที นะครับท่านผู้ชมครับตรงๆเลยฮะ อร่อย
เห็นตอนวิธีการทำอ่ะก็เอาซอสที่ปรุงแล้วอ่ะ อยู่ในหม้อซึ่งมีส่วนผสมแล้ว
อร่อยอร่อย
ใส่เครื่องเคียงก็ใส่ซอสลงไปผัดเลย สำหรับผู้สนับสนุนในการเดินทางในการมาชิมในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับที่สนับสนุนกับช่วงของเด็กกทมอีซูดีแม็กพลานุภาพพลิกโลก
พลานุภาพพลิกโลก
ในช่วงลองของใหม่ในสัปดาห์นี้ครับผมอยู่ที่กลางงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 นะครับข้างหลังผมก็บูธต่างๆนาเต็มไปหมดครับเกี่ยวเรื่องของวงการรถยนต์นะครับเดี๋ยวเราตามไปชมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับที่นำเสนอคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ครับตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 แล้วก็ที่บูธ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ ปีนี้เรามีไฮไลท์ด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับ ซึ่งมาภายใต้คอนเซ็ปต์ The Masterpiece นะครับ แตกต่างเหนือระดับนะครับ โดดเด่นครับ เริ่มตั้งแต่ตัวภายนอกด้วยชุดตกแต่งพิเศษนะครับ มาในโทนสีดำ เริ่มตั้งแต่ตรงกระจังหน้า แผงกันกระแทกนะครับ ตรงใต้กันชนทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง ราวหลังคา นะครับ รวมถึงตัวล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ส่วนภายในครับ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ วัสดุหุ้มเบาะสีน้ำตาลทำด้วยวัสดุพิเศษ ช่วยสะท้อนความร้อนจากแสงแดด Colle Module ไม่ร้อน แม้ต้องจอดรถตากแดดนะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัว Mitsubishi Xpander Cross The Urban SUV ซึ่งก็เป็นSUV 7 ที่นั่งสำหรับคนเมือง โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกนะครับที่ดูเข้มแข็งบึกบึน และด้วยจุดเด่นพิเศษนะครับด้วยความสูงใต้ท้องรถนะครับที่สูงถึง 225 มิลลิเมตรช่วยพาคุณก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆนะครับแล้วก็พื้นที่ภายในเบาะ 7 ที่นั่งนะครับสามารถปรับได้นะครับตามที่เราต้องการกว้างขวางสะดวกสบายนะครับเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองอย่างแน่นอนนะครับก็สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับในช่วงมอเตอร์โชว์ Let's Go ลุ้นทองลุ้นล้านนะครับลุ้นรับสร้อยคอทองคำมูลค่ารวม 1 ล้านบาทนะครับโดยเราได้เตรียมเป็นรางวัลใหญ่นะครับ 100,000 บาท 5 รางวัลนะครับและรางวัลย่อย 5,000 บาท 100 รางวัลด้วยกัน หรือจะเลือกรับนะครับดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าขับฟรี 90 วันนะครับอันนี้ก็เงื่อนไขจะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะครับเชิญชวนลูกค้าทุกท่านแล้วไว้พบกันนะครับขอบคุณสวัสดีครับ
ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 นะครับ ก็ในบูธของเรานะครับ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Drive Your Limitless นะครับ ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์ยานยนต์นวัตกรรมใหม่ๆของ Suzuki ที่ตอบโจทย์ Way of Life นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Eco Car นำโดย Suzuki Swift และ Suzuki Ciaz นะครับ รวมถึงรถยนต์อเนกประสงค์ 3 แถว 7 ที่นั่งก็คือ Suzuki Ertiga และรวมถึงรถกระบะเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กอย่าง Suzuki Carry ที่ทุกคนรู้จักดีนะครับ แต่วันนี้ครับ รถยนต์ตัวนี้คือตัวที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ All New Suzuki XL7 นะครับ เป็นรถในกลุ่มตระกูล Crossover ที่มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้รถตระกูล Crossover ในราคาที่เข้าถึงได้ เราเริ่มต้นราคาเพียง 779,000 บาทครับ ซึ่งวันนี้ได้รับการตอบรับที่ดี โปรโมชั่นเด็ดๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 1.09%ดอกเบี้ยพิเศษ 1.89%สำหรับ XL7 ขับรถฟรี 6 เดือน หรือแม้กระทั่งผ่อนยาว 84 งวด หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นผ่อนเพียง 1,999 บาท ขอเรียนเชิญนะครับ ถ้าทุกท่านยังมีเวลาแวะชมมาได้นะครับ
ช่วงควรรู้คู่รถสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ท่านประธานคะ วันนี้ Isuzu มาในคอนเซปต์อะไรคะ การตกแต่งบูธของเราอะค่ะ
我々のニューコンセプトであります、The Touch、これのコンセプトに基づいて、ブースアレンジをしました。
ท่านประธานบอกว่า Isuzu ตกแต่งบูธในแนวโชว์รูมคอนเซปต์ใหม่นะคะ The Touch นะคะ เป็นสีเทาแดงนะคะ ทุกท่านก็จะเห็นบรรยากาศความใหม่ของโชว์รูม Isuzu นะคะ ท่านประธานคะวันนี้มีรถที่มาโชว์ทั้งหมดกี่คันคะ
はい、今日は11台の車、それさらに、3台は、特別装備の車、これを持ってまいりました。
ท่านประธานบอกว่าคราวนี้ Isuzu ก็พาทัพของ All New Isuzu D-Max แล้วก็ Isuzu Mu X The Onyx มาทั้งหมด 11 คันนะคะ ใน 11 คันนั้นเป็นรถแต่งพิเศษ 3 คันด้วยกันค่ะ ก็มีV-Cross นะคะ แล้วก็มี Cab 4 ตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็มี Safety Car ค่ะ มาตรการต่างๆที่ Isuzu เตรียมไว้ป้องกันสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมงานเป็นยังไงบ้างคะ
はい、政府のですね、指示に基づいて、またアプリケーションだと等々ですね。
ค่ะท่านประธานก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ให้วางใจได้เมื่อมาเยี่ยมชมบูธ Isuzu เพราะว่า Isuzu รักษามาตรการต่างๆ ที่ภาครัฐบังคับไว้อย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเจลหรือแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ แล้วก็การเตรียมแอปพลิเคชันไทยชนะนะคะ วางไว้ทั่วบูธนะคะ ทุกท่านเชิญชมรถ Isuzu ที่งานบางกอก International Motor Show ได้ค่ะ งานจะมีถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านที่บูธ Isuzu ด้วยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับกับรายการ Car on TV นะครับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แห่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Amarin TV.